ออกแบบโลโก้ชมรมกีฬา ลูกค้าอยากได้โลโก้ชมรมกีฬาซอฟท์เทนนิส บีฟที่ลูกค้าให้นะคะ คือมีปลาทูถือไม้กำลังเสิร์ฟลูกซอฟท์เทนนิสอยู่ ลักษณะปลาทูอยากให้มีความดุดัน น่าเกรงขาม มีคลื่นน้ำ3สาย แล้วก็มีกลองด้วย ตัวโลโก้นะคะ ขอให้มีความทันสมัย ซึ่งลูกค้ามีโลโก้เดิมอยู่แล้ว แต่อยากปรับโลโก้ใหม่ เรามาเริ่มกันจากวาดปลาทูให้ดูน่าเกรงขามกันเลยค่ะ ซึ่งดู ref มานะคะ คือมีแต่ตัวหน้าตาบ้องแบ๊วกันทั้งนั้นเลย เราก็เลยใส่ลูกตาสามขาว เพื่อให้ดูโหดๆไปเลยค่ะ ก็จะได้หน้าตาปลาทูประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็จะไปจัดองค์ประกอบใน Illustrator ต่อนะคะ ซึ่งก็ใช้เวลาพอสมควรในการลงสีปลา เลือกฟอนต์ วาดกลอง และจัดวางตำแหน่งของโลโก้ค่ะ เส้นสีฟ้าๆจะใช้แทนแม่น้ำสามสายนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ ลูกค้าขอแก้ไขสีปลานิดนึง ก็เป็นอันเรียบร้อย ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจด้วยนะคะ